นี่ก็จะเป็น วิดีโอไดอารี่ วันนี้วันที่ 22 ผมลุกออกมาวิ่งนะฮะ ตอนเช้า จะลองดูว่า จะเปลี่ยนตัวเองเป็นไง ผมก็ตอนนี้วิ่งมาได้สักพักแล้ว ประมาณ 7 นาทีได้ จะลองวิ่งสักประมาณวันละ 40 นาทีนะครับ อาจจะวิ่งได้ไม่ถึง 10 กิโล ก็จะวิ่งไป เดินไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าไมค์เข้าหรือเปล่า โอเค ครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งต่อไปดูไม่รู้ว่าจะได้นานเท่าไหร่ แต่ก็ จะลองเปลี่ยนตัวเอง เพราะมีแต่คนบอกว่าผมอ้วนละ ใช่ผมอ้วนละเนี่ยทำขาสองชั้นเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวลองดู ให้ไปยาวๆ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราให้ดีขึ้น เพื่อหุ่น นะฮะ สัก1 เดือนโอเคตั้งเป้าไว้ วิดีโอไดอารี่ เราต้องกลับมาดูวิดีโอนี้ทุกวัน ตามนั้นครับ ไปฝนก็ตกด้วยแหละ โอเค ผลสรุปของวันนี้ครับ ผม วิ่งมาได้ประมาณ 20 นาที หรือเปล่า น่าจะได้ 20 นาที 30 นาที ขาปวดหมดแล้ว ไม่ไหวละมานั่งพักที่บ้านพี่ชายนะ บ้านพี่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะวิ่งกลับไม่รู้จะไหวไหม แต่ก็ต้องวิ่งกลับไปหอตัวเองนะฮะ แป๊บเดียว ระยะทางไม่ถึงกิโลประมาณ 800 ถึง 900 เมตรครับ ไม่ถึงกิโล ขาไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็ยังว่าเนาะคนอ้วนมาวิ่ง โอเคครับ วันนี้ขอเท่านี้ก่อน เดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วก็กลับถึงหอแล้วผมจะไปยืดต้องยืดขาละ ต้องไปยืดเส้นขาละเดี๋ยวตอนเย็น กลับมาก็วิดพื้น ถ้าทำได้นะโอเควันแรกผ่านไปได้ครับสบายสบาย โอเคนะครับโอ้นี่กล้องสวยมากเลยเนี่ย ดูดิสดมากเลยครับ สดมาก โอเค